พี่แอนทำยังไง ก็ไม่ทำยังไงอ่ะ ก็ดูแลตัวเองให้ดี ก็ต้องอดทนในช่วงนั้นมันก็จะ มันก็จะเหนื่อยหน่อยไง คือหืม เอกนอ พี่แอนวนกลับมาพิษณุโลกนะคะแล้วสึกอืมค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> คิดถึงอยากเจอ ใช่ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่ก่อนที่มันผ่าน ก่อนที่มันจะผ่านเนี่ย มันก็จะยากหน่อยแหละ ภาวนาตอนเนี้ย ดีใจที่ได้ไปค่ะ เมื่อคืนก็ถ้าเกิด เป็นไปได้ก็อยากไปอีกนะคะ <laughs> คนใต้รัก อืมค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวใต้เหมือนกันนะคะ เห็นข่าวแล้วก็โอ๊ย เนาะ พอน้ำลดแล้วอ่ะ มันก็มีปัญหาเยอะแยะ ตามมา ขนมเปี๊ยะใกล้ฉัน อุ๊ยวันนี้กินซาลาเปา หนูชอบไปฟัง แม่ค้า เอ่อ แกเป็น แกเป็นร้าน ร้านพิซซ่าโฮมเมดอ่ะ ของลำปางอ่ะ ที่แกจะเล่าข่าวแล้วแกก็จะทำพิซซ่าไปด้วยอ่ะ อืม แล้วมันจะมี คือ คือเวลาเราไม่ค่อยได้มีเวลาฟังข่าวอะไรเงี้ย เราก็จะชอบฟังคนที่สรุปข่าวใช่ไหม มีอะไรเกิดขึ้นบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็จะเปิดฟัง เปิดฟังเวลาอาบน้ำ ทีนี้ก็เห็น เห็นแล้วแกกินด้วยเนี่ย แกกิน ซาลาเปา ไส้เค็มลาวา มันน่ากินมาก แล้วแบบว่า อยากกิน หากินเลย อันนี้ถือว่าไม่หวานมากนะ แต่ก็หวานอยู่ ไส้ครีม ช่วงนี้ก็เป็นคลีนบ้างไม่คลีนบ้างแล้วค่ะ แต่ก็ยังงดทอด งดหวานเหมือนเดิม เพราะเมื่อกี้รู้สึกว่าเหนื่อย เหนื่อยเกินไป ใช่ พี่ปา หนูไป search มา เขาบอกว่าอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ลำปาง หน้าโรงเรียนอัสสัมชัญ เขาบอกโรงเรียนอัสสัมชัญ นั่นแหละ คือที่สุด เขาบอกตรงนั้น วันอาทิตย์เพิ่งส่งขนมไปให้น้องแฝด อ๋อ ส่งมาที่บ้านยายใช่ไหมคะพี่ เอ็นดูสุขภาพดีขึ้น พี่เชื่อแอนไหมว่า ถ้าเราตัดเรื่องดีขึ้นจริงนะ โฟกัสแค่ตัวเองอะ เหมือนกับ อยู่กับลูกนี้ใช่ไหมอยู่กับลูกอยู่กับเพชรพลอยอะไรเงี้ย ก็จะแบบ ก็เล่นหนูจะไม่หนูแทบจะไม่จับโทรศัพท์เลย เหมือนเวลามันมีเรื่องดราม่าอะไรเงี้ยเราเรารู้แหละแต่ก็ไม่ได้เข้าไปเสพไง ไม่ได้เข้าไปเสพว่ามันเป็นยังไงต่อไม่อยากรู้อะความหมายคือไม่อยากรู้ แล้วก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกสงสัยเรื่องใคร ไม่ได้รู้สึกอยากรู้ไหม อืมเรื่องใคร ก็ดีอะมันก็ไม่เหนื่อย แต่ก่อนก็คือก็เป็นก็มีบ้างเราก็ใส่ใจไงเราก็อยากใส่ใจเราก็อยากรู้ไง แต่พอหลังๆมามันเริ่มรู้สึกว่าเออมัน ไม่จำเป็นล่ะ แต่มันก็ทำให้เราแบบอืมคิ้วขมวดได้น้อยลง แต่ฮอร์โมนก็ยัง ฮอร์โมนก็ยังขึ้นขึ้นลงลง มันไม่ใช่เพราะหนูลดน้ำหนักนะ แต่ ก็เป็นผู้หญิงอะเนาะ มันก็จะเป็นช่วง ใช่ค่ะเสพข่าวดราม่าเยอะก็ปวดหัว อะไรบ้าง เหมือนทุกคนเรื่องดูเลื่อนดู ติ๊กต็อก อะบางอย่างเลื่อนดู เลื่อนดูอะไรที่มันแบบ ไร้สาระบ้างก็ได้ค่ะ ไม่ต้องดูให้มันแบบ จริง จริง นี่แบบ แต่ก่อนอะค่อนข้างที่จะแบบเฮ้ยอยากรู้ว่ามันจะไปยังไงต่ออะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ไม่เลยช่างเถอะ อะไรวะ ชีวิตใครชีวิตมัน บางทีก็แบบ ตัวเองดีก็พอละ อะไรอย่างเงี้ย ตื่นขึ้นมาได้กินของ อร่อยที่อยากกิน ได้นอนบนที่นอนที่มันดีอะ สำหรับเรา ได้ใส่เสื้อผ้าที่เราอยากใส่ ได้ทำงานที่เรา ที่เราชอบ ทุกวันนี้หลังๆมาเริ่มเริ่มไปอ่านแบบพวก เหมือนกับ วิธีคิดของ ของฝรั่งอะ ที่เขาก็เอามาจากชีวิตจริงเขาแหละ แต่มันก็มันก็สอนเราได้จริงๆขายเสื้ออะไรอะพี่ยัง คือ ก็คุยกับเจคุยทุกวันอะ ประเด็นคือ รูปมันซ้ำ อยากได้รูปใหม่ ก็บ่เปิดขายได้เทื่อไง ความหมายที่บ่คันได้เปิดเสื้อตอนนั้นน่ะเสื้อบ่ เพราะว่ามันมีเสื้อคอนเสิร์ต เขาขาย เฮาก็เลยว่าเออเฮาก็ให้เพิ่นเฮ็ดเอาจั่งซี้แหมก็คือให้เพิ่นขายไปเลย มันสิบ่ได้แบบว่า ตำกันแหม เอาไปเอามาเจ้าของบ่ได้ขาย พอเจ้าของบ่ได้เฮ็ดขายรูปมันก็เลยเก่า ก็เลย อีกล่ะ ใช่ค่ะยายโอ้แม่ไปดูซีรีส์จีน ช่างพูดจริงๆฉลาดพูดจริงๆไม่ได้สอนมัน คือจะบอกว่า เขาก็เรียนรู้จากโทรศัพท์นั่นแหละค่ะ เรียนรู้จากโทรศัพท์ว่าอ๋อมันเป็นการสนทนากันมันแบบนี้มันมีเรื่องราวแบบนี้อะไรเงี้ย เรียนรู้จากโทรศัพท์การดูโทรศัพท์ แต่ไม่ได้ติด แต่คนที่จะชอบคนที่จะชอบในแนวนี้เลยนะคือเพชร น้องเพชรเนี่ยคือ คือเล่นโทรศัพท์เป็นกว่าพ่อยเดีย แต่พ่อยนี่เบิงเบิงเดี๋ยวบ่โดนเบิงแป๊บเดียวหรอกค่ะ อีแตนอยู่ไหนอีแตน แล้วก็ถ้าเกิดไปเจอของเล่นหรือไปเจออะไรอย่างอื่นอ่ะ ก็เล่นไปเลยก็ไม่ได้ติดโทรศัพท์ แต่เพชรเนี่ยคือเขาจะชอบทางนี้อยู่แล้วชอบฟังเพลงชอบ ชอบดูอะไรที่มันแบบ ดูแล้วอ่ะ หลังๆมาเริ่มดูแล้วก็ แม่หนูอยากกินอ่ะเหมือนพี่เขาอะไรเงี้ยหนูอยากกินไอติม ก็มาบอกให้เขาสั่งเหมือนเขาจะเป็นคนสังเกตว่าเห็นไหม หนูสมมติมานอนข้างๆกันเขาก็เล่นของเขาของหนูก็เล่นของหนู หนูก็จะสั่งแก๊ปอะไรเงี้ย เขาก็จะสังเกตว่าแม่จะกินอะไรหรอแม่อยากแม่จะกินอันนี้หรอ อะไรเงี้ยนางก็จะแบบถามเรา แต่ในละครเก่งทางนี้ก็เลยจะทำเสื้อการ์ตูนไปให้ ทำมาได้เลยอ่ะตอนนี้ยังไม่ไม่มีแบบอ่ะ ไม่รู้ว่าทำไมเวลาทำเสื้อตัวเองแล้วไม่ค่อยสวยไม่ชอบ กินพวกของหวานหรือมื้อหนัก ดีท็อกค่ะ หนูดูเพชรพลอยตั้งแต่คลอดลูกมาจริงเหรอ จริงเหรอ แต่พูดถึงว่าเพชรพลอยก็จะมาอยู่กับพี่นี่ก็ได้ ตั้งแต่สองปี ย้ายส่งวิดีโอเข้ากลุ่ม มื่อเนนไปเฮ็ดเล็บ ไปกินข้าวต่อตอนนี้
แมวเขาไปกินข้าวแมว ฮะ แมวเขาไปกินข้าวแมวเขากินข้าวลูก เพราะว่าแมวต้องมีชื่อเขาไม่มีชื่อเขาไม่มาเล่นกับเรา โอเคไหม ความหลงทางไปไหนไปไหนไม่ไปค่ะไม่ไป ไม่เอาไม่เอาไม่เอาค่ะดูไม่ได้ค่ะ มันจะกัดค่ะ อืม
แม่หนูอยากได้แมว
ไม่เอาค่ะไม่เอาป่ะป่ะไปกินข้าวกันไปกินข้าวก่อน
บางวันเห็นรูปแมวแม่หนูอยากได้แมว เข้าใจถามนะเวลาที่ขึ้นมาบนห้อง พ่อไม่อยู่เหรอ เต้น อันนี้คือมีความสุข เนี่ยถ้าเต้นถ้าอะไรเงี้ย ฉันโอเคฉันมีความสุข ชอบโมเมนต์ตรงนี้อะไรเงี้ย อิ่ม ช่วงนี้พี่จะเป็น ใกล้จะเป็นปจดพี่ก็จะแบบว่าอันนี้นิดนึง จะกินอยากกินนู่นอยากกินนี่อ่ะ แต่ว่ามันแล้วแต่แล้วแต่รอบ รอบที่แล้วไม่ได้อยากกินอะไรเฉยๆแต่ในทุกๆครั้งก็จะเป็นส้มตำ ยำโซเดียมใดๆกิน อืม จะว่าใส่เกือบบูทคือมาขอยสั่งมาก ขอยสั่งมาให้ลองใส่มึงกันนะบัดเออดีของ TikTok สั่งเอ้ยสั่งใน Shopee คู่ละสองร้อยกว่าบาท แล้วใส่ใส่เหมือนด้วย ข้างในมันเป็นขนเดบุขนข้างใน เผื่อแบบเผื่อนางหนาวอะไรอย่างงี้นะแม่เอ้า โทรหาพี่บ่อยเสือสมาบ่รับ นอนคนละเวลา นั่นนี่ถ้าใครอยากกินน้ำหวานกินอันนี้ก็ได้ วิตอเดน
คุยกับแม่หน่อย
มันไม่มีน้ำตาลแต่มันแทนมันแทนแทนความหวานได้
สวัสดีจ้าแม่
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าแม่สวัสดีจ้าพี่โอ๊ตอ่ะ
โอ้โหสวัสดีค่ะไปกินแจ่วฮ้อนเหรอแจ่วฮ้อนเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อร้านหน้าบ้านเรา
ใช่ใช่ใกล้บ้านเรานั่นแหละ
พี่พี่พลอยแม่แม่ จ้าก่อน จ้าแม่ก่อนเอารับรับไปคุยกับแม่หน่อย เอาไม่เหมือนเพชรเพชรทำเป็นอ่ะ
เอา อืม
อ่ะคุยกับแม่ พี่พลอยน้องเพชรคุยกับแม่ได้ไหม พูดน่ะแม่แม่ดูเขาจะคีบแม่แม่เบิ้งเบิ้ง โอ้ โอ้ โอ้โหลงเลยแม่ลงเลย บอกต้องหัวใจอย่างเธอ
คนน่ะ ไล่สดอยู่ในไอจี
บอก อะไรอะไร
ทำให้นะ
กินด้วยสิ
แม่บอกว่ากินด้วยสิดูดูเขาคีบเป็นได้แม่คุณอ่ะ
อืม
เดี๋ยวแค่เดี๋ยวแค่
เออ แม่จ๋า มากินข้าวกับหนูไหมคะ ป๊าป๊ามาด้วย
<laughs>
ดูดูผู้สาวคุณผู้สาวเขียนคิ้วยุบแดดเลยเอ๊ะพลอยมานี่พลอย
อืมอืม
พลอยอยู่กับพี่ดิลินในห้อง
เหรอ
เอออ่ะ อ่ะคุยกับเพชรดีกว่าพี่พลอยไม่โอเค
แค่นี้นะแม่
จ้า
แล้วแต่งหน้าแล้วจังหน่อย
กินข้าวก่อนนะเดี๋ยวโทรหา
ค่ะ อืมบ๊ายบายเฮา หลายๆคนสงสัยว่า พี่เหมียว คือใครเนาะ พี่เหมียวพี่อู๊ดนี่ก็คือจริงๆอ่ะเป็น จริงๆเป็นเพื่อนบ้านกันเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ ห่างกันประมาณสามสองหลัง ตอนที่อยู่หมู่บ้านเดิมหมู่บ้านเดิม ทีนี้ พอถามไปถามมานั่น พี่อู๊ดที่เป็นท่านท่านสจ คือพี่อู๊ดเนี่ยเป็นคนอำเภอซำสูง พี่เหมียวเป็นคนบ้านหนองบัวน้อยบ้านหนองบัวน้อยบ้านคณะหนูพันไหม บัดนี้พี่อู๊ดเนี่ยเป็นคนซำสูงเอาเขากับอากันหนึ่งกับซ้ำคนบ้านเดียวกันเนาะมาอยู่น้ำกัน แล้ว อ่า ตอนที่มาทีแรกเนี่ยเหมือนเหมือนกับว่า อ่าพี่เหมียวเนี่ยแกก็มีร้านโทรศัพท์ แล้วแกก็ร้านโทรศัพท์อยู่อยู่อำเภอซำสูง แกก็ คือญาติแกหมดในโซนโซนที่มันเป็นเซเว่นตรงอำเภอซำสูงอะไหม มีเซเว่นเออมันเป็นญาติแกหมดแล้วก็เป็นร้านทีนี้เรานี่ก็เป็น เฮ้านี่เป็นคนคุ้นเคยอยู่ในละแวกนั้นอยู่แล้วก็เลยเอาไปเอามากับเป็นหูจักกันเบิดจังสินะ ก็เลยเดินมาพาพานิลินมามาเล่นกับน้อง เล่นกับน้องนี่ตั้งแต่ตอน เล่นกับเพชรพลอยนี่ตั้งแต่ยัง ตั้งแต่เอามาใหม่ๆกูละไป แล้วก็ก็ชอบแบบ เอานู่นเอานี่มาให้อะไรเงี้ยเออเราก็เราก็รู้สึกว่าเออแล้วก็ก็รู้จักกันไปมันก็ไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ ทีนี้น้องนิลินนี่ติด ติดเพชรพลอย คือถามหาแต่น้องอะนะถามแบบแม่เลิกเรียนแล้วก็ต้องวิ่งมาวิ่งมาเล่นกับน้องวิ่งมาเล่นกับน้องทุกวัน มาเล่นกับน้องแต่ว่าหังบ่เว้าบ่หยังให้น้องยิกน้องหยังได้ปกติเลย แลนมาเล่นน้ำน้อง ซุมื้อ บางวัน พี่เหมียวแกก็จะมา มาป้อนข้าวน้องอะไรเงี้ยก็เลยได้นั่งคุยกันก็คุยกันไปคุยกันมาเออสรุปแล้วก็รู้จักกันไปหมดเลยแหละ อืม ทีนี้พอมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบ เหมือนปรึกษากันเนาะเออพี่เหมียวไอ้นี่ไหมเหมียวไปนี่ไหมพี่เหมียวไปตะวันแดงไหมไป อะไรวะรอบนั้นน่ะที่แอนไป ไปขึ้นตะวันแดงแล้วพี่บอยแกก็ ไปเที่ยวออกไปข้างหน้า ไปข้างหน้ากันเมาเนาะ กันได้หมู่พี่เหมียวนี่ละเบิ่ง เอาไปมามันก็เลยลึงเลยแกนกันมีหยังกะ ก็ดูแลช่วยกันแล้วล่าสุดนี้ก็คือ แม่บ้าน แม่บ้านของพี่เหมียว มาช่วยดูแลบ้านพี่แอน เขาทำสองหลังรับทำสองหลังอะไรเงี้ย อืม คือมันมันทุกอย่างอ่ะมันอยู่ด้วยกันเวลาที่แอนไม่อยู่ก็คือก็มีแต่พี่เหมียวแบบ support แม่ ทำนู่นทำนี่ให้อะไรเงี้ยโดยที่ ที่เขาเขา แกก็ลำบากมาเหมือนกันพี่เหมียวอ่ะชีวิตจะคล้ายๆพี่บอย ก็นั่งคุยกันมีโอกาสนั่งคุยกันก็เออก็กว่าจะมามีวันนี้อะไรเงี้ยกว่าที่เขาจะแบบ มีตังมีอะไรเขาก็เขาก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันมันกับมันกับเป็นความรู้สึกของคนคือกันนั่นแหละ ก็เลยเออก็ถือว่าเป็นพี่สาวพี่ชาย ที่ที่แบบดูแลเราดีมากๆทีนี้พอมาอยู่เจติยามันก็ไม่ได้ไกลกัน ก็ขับมาหากันตลอด หนูไม่มีเพื่อนกินข้าวหนูก็จะโทรหาแกไง พี่เหมียวกินข้าว มันเป็นน้ำวิตามินพรีไบโอติกแล้วมันไม่หวานมันไม่มีน้ำตาล มันให้แค่พลังงานยี่สิบ แคล เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากกินน้ำหวานกินอันนี้แทนก็ได้ ถ้าอยากไดเอทนะลดหุ่น มันมีหลายรสชาติเลยอันนี้ก็ อันนี้ก็หวาน แต่แอนชอบกินอันนี้ มันจะเหมือนโยเกิร์ต ดูแลช่วยเหลือกันค่ะ มือหนังกับผ้า